สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศค่ะ วันนี้นะคะครูอลิซมาตอนเช้านิดนึง เพราะว่าติดทุกคนไว้เรื่องทำสีผมนะคะ เมื่อคืนครูอลิซทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็เนี่ยจะบอกทุกคนว่านี่ทำแบบนี้นะ เดี๋ยวครูอลิซจะเอาคลิปต่อตรงนี้เลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ก็ นี่แหละค่ะสีนี่ครูอลิซไม่ได้ กัดสีผมเลยค่ะ ก็คือย้อมเลยเนี่ยย้อมเลยแต่เมื่อคืนเนี่ยทำนิดเดียวเพื่อเป็นตัวอย่าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำมาแล้ว นี่แล้วก็ เนี่ยค่ะ สีจะออกชัดขึ้น แต่ว่าเห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนที่แนะนำอะค่ะทำประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะ เขาเรียกว่าไงสีอาจจะมี เฉดอะมันเฟดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีความฟ้าอาจจะ drop ลง ความแบบเป็นสีบรอนซ์จะออกมากขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวครูลิจะ ตัดต่อคลิปที่ผสมสีให้ดูนะคะ วันนี้นี่ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เช้าวันนี้ครูลิอยากจะให้พลังกับทุกคนในการทำงานนะคะ มีไหมใครที่ตื่นมาแล้วรู้สึกโอ๊ยวันจันทร์เช้าวันจันทร์จะเป็นอะไรที่ทุกคน เช้าวันจันทร์ไม่อยากทำงานใช่ไหมไม่อยากไปทำงานเลยเช้าวันจันทร์ไม่อยากเจอรถติด ไม่อยากแบบยังอยากนอนขี้เกียจยังไม่อยากไปทำงาน เช้าวันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ตลอด ครูเล็กก็เลยมาให้พลังทุกคนนะคะว่า เนี่ยเราเนี่ยลองตื่นมาลองนึกนะ ว่าวันนี้เรา อยากจะ ทำอะไรที่มีความสุขและเราชอบ คุณลองถามตัวเองว่าคุณเนี่ยชอบ เขาเรียกว่าไงอะในวันหนึ่งอะเราต้องหาให้ได้ว่าเรามีความสุขกับอะไร ตอนนั้นน่ะครูเล็กเคยดูคลิปของคุณโอปอลอะค่ะ โอปอลปนิสรานะที่เขามีลูกแฝดอะที่เขาแต่งงานกับหมอโอ๊กอะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเนี่ย คือโดนบูลลี่เยอะมากในเรื่องของหน้าตาและสีผิว แต่คุณเห็นไหมว่า แบบตอนนี้เป็นพิสูจน์แล้วว่า คนที่มาเหมือนบูลลี่เขาไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาตกต่ำเลย เขามีหลักคิดแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าอย่างวันที่เขาจะไปสัมภาษณ์อะ เขาจะต้องแบบไปสัมภาษณ์หรือว่าไปทำรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าตรงนั้นน่ะจะต้องเดี๋ยวจะต้องมีคนแบบมา ดูถูกเขามาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกกับตัวเองแบบนี้ว่าเฮ้ยฉันกำลังจะไปทำงานที่โรงแรมนี้ใช่ไหมเฮ้ยโรงแรมนี้มีบุฟเฟ่อร่อยนี่นามีกาแฟอร่อยนี่นาเดี๋ยวฉันน่ะจะไปนั่งกินกาแฟแบบดื่มด่ำบรรยากาศโอ้ยแค่คิดแค่นี้ก็ happy ที่สุดแล้วโอ้ยิ่งบุฟเฟ่อร่อยนะชีวิตฉันเกิดมาเพื่อของอร่อยนี่แหละค่ะพอเขาคิดแค่ตรงเนี้ย มันจะทำให้อะไรร้ายๆกับเขาเขาจะลืมไปเลย แล้ววันนั้นเนี่ยอยู่ดีคือพอเขาคิดแค่นั้นตอนเช้าอ่ะ เลยมีพลังทำให้เขาเนี่ยอยากจะไปทำงาน คุณลองนึกดูสิ ถ้าคุณไม่ปลุกพลังด้วยตัวคุณเองเนี่ย คุณคิดว่าโอ๊ยวันนี้จะไปเจอคนร้ายๆยังไง จะต้องเจออะไรบ้าง แล้วแค่คุณคิดคุณก็ไม่อยากไปทำงานแล้วถูกไหม แต่ให้คุณคิดใหม่เลยว่าเฮ้ยเช้านี้เราจะไปเจออะไรดีๆ แบบแค่ไปกินอาหารกลางวันในร้านที่เราชอบเนี่ย ในร้านที่เอ้ยลองไปกินร้านใหม่ๆที่กำลังมาเปิด หรือว่าคุณชอบกินซูชิก็ไปหาร้านซูชิ คุณชอบทานขนมก็ไปหาร้านขนม นี่แหละค่ะ แค่นี้เองอ่ะวันวันหนึ่งให้คุณทำแบบนี้ให้ได้อ่ะให้คิดในสิ่งที่ เอ้ยอุ้ยตื่นไปกินขนมดีกว่า แล้วคุณจะเด้งขึ้นมาจากเตียงเลย แล้วก็รีบอาบน้ำแต่งหน้าไปกินขนม เนี่ยค่ะ คุณคิดแบบนี้ทุกวันให้ได้อะแล้วคุณรู้ไหมว่า มันจะเป็นเขาเรียกว่า vibration ของคุณนะคะ แรงสั่นสะเทือนของคุณเนี่ยจะบวกทุกวัน แล้วพอบวกทุกวันเนี่ย จะทำให้คล้ายๆว่าปัจจุบันคุณดี อนาคตคุณจะดี แล้วคุณรู้ไหมว่าเวลาที่พลังบวกคุณเยอะทุกวันเนี่ย ส่งผลให้อนาคตของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าหาค่ะ โอเคนะ วันนี้ครูฤทธิ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ท้ายคลิปครูจะลงวิธีทำผมให้ค่ะ โอเคค่ะ เหลืออะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ เรื่องทำสีผมจริงไม่ยากค่ะ ทุกคน ทำเขาเรียกว่าไงอะ แรกๆอะถ้าเกิดยังไม่เคยทำเองนะ แรกๆแบบเหมือนทำแต่ที่ร้านตลอด แรกๆคุณอาจจะค่อยๆปาด ค่อยๆปาด ค่อยๆขยำแบบเอาครีมลงอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดคุณทำบ่อยแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าสีไหนมัน work บางทีทำมาแล้วสีไม่ติดอย่างเงี้ยใช่ไหมหลายคนทำแล้วสีไม่ติด คุณรู้วิธีเขาเรียกว่ารู้วิธีแบบลงครีมแล้วอะคุณก็ทำตามสไตล์คุณเลยค่ะครูฤทธิ์นี่อย่างนี้เลยนะ เอาครีมแบบควักกึกแล้วก็ปืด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 อย่างนี้เลยอะ <laughs> ไม่เอาแปรงด้วยอะคือพอปืดปืดปืดแฉะเสร็จอาจจะเอาแปรงปาดอีกที สุดท้ายมันก็ออกมาเห็นไหมคะ สีก็เสมอนะ ก็สไตล์ใครสไตล์มันเลยค่ะ โอเค เทคนิคอยู่ที่ การใช้สีเนี่ยแหละ แล้วก็คุณต้องใช้เยอะๆ อย่าไปหวง แบบคล้ายๆว่าผู้ชายทำอาหารอร่อยอะทำไมถึงทำอร่อย เขาไม่หวงน้ำจิ้มไม่หวงอะไรเลยไง น้ำปลาใส่เต็มที่ คุณก็เอาให้ชุ่มๆเลยค่ะ คนที่ทำไม่เสมอคือคนที่ใช้ครีมน้อยเกินไป ใช้ครีมย้อมผมแบบน้อยเกินไป โอเคค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว หวังว่าทุกคนมีพลังในการทำงานนะคะ ไปหาร้านอร่อยกิน ไปหาเพื่อนเมาท์มอย ไปหากาแฟอร่อยๆ แล้ววันนั้นของคุณจะเป็นวันที่ดีค่ะ วันนี้ครูฤทธิ์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะย้อมผมโดยใช้ 3 สีนี้นะคะ สีแรกเลยคือ A21 สีเทาอ่อน A21 สีที่2คือ สีบรอนซ์อ่อนประกายหม่น A38 สีที่3คือสี Blue Color A41 สีน้ำเงิน โอเค เราจะใช้สี เทาอ่อนเยอะหน่อย เป็นเหมือนสีเบส สีอื่นจะผสม อย่างเนี้ยถ้าเราไม่ผสมสีนี้ มันจะอ่อนมาก ผมเราจะสีอ่อนมาก ก็เลยผสมอันนี้ไปนิดนึง ประมาณ1ใน4ของขวดนี้ แล้วอันเนี้ยใส่ประมาณข้อมือหนึ่ง ข้อมือหนึ่งนี่นะคะ เดี๋ยวครูฤทธิ์ผสมให้ดู แต่ว่า ถ้าเกิดใครผมยาวนะ นี่หลอดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครผมยาวเนี่ย แนะนำให้ใช้สี A 21 เต็มเต็มหลอดนี่เลย เต็มเต็มหลอดเลย แล้วก็ A 38ให้1ใน4แค่นี้พอ แต่ถ้าใครอยากเข้มหน่อยก็ครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหลอดเลยได้ ส่วน A41 สีน้ำเงิน นี่ครูลิใช้ไปบ้างแล้ว ให้ เนี่ยประมาณนิ้วข้อนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวครั้งต่อไปครูลิก็จะใส่อีกข้อนิ้วหนึ่ง โอเค เรามาผสมเลยค่ะ ครูลิมี A38 ครั้งก่อน เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวครูลิเอามาใช้ต่อ <laughs> โอเค เราแกะ A21 เดี๋ยวนี้ครูลิจะผสมสำหรับผมสั้นแล้วกันนะคะ ถ้าผมยาวใส่เต็มหลอดเลย แต่ว่าครูลิจะย้อมให้ดูแค่ครึ่งเดียวพอ โอเค อันนี้นะคะ เจาะลงไปเลย อันนี้ A21 เช็คช่วยอีกทีหนึ่ง A21 ครูลิจะใส่ไปครึ่งหนึ่งเลย บีบลงไปเลย ของเบอร์รีน่ากลิ่นไม่เหม็นเลยค่ะ หอม กลิ่น แต่ว่าอาจจะมีแสบจมูกนิดนึง ถ้าเอามา ใกล้ๆหัวเราอะ กลิ่นเขาจะฉุนแสบจมูก แต่ว่ามันจะหอมอะ แต่เราจะได้ถึงกลิ่นฉุนๆเลยอะ โอเค สมมติประมาณนี้นะคะ จริงๆถ้าใส่หมดหลอดจะกะง่ายกว่า แต่นี้ครูลิทำนิดเดียว โอเค ต่อไป A38 ค่ะ ดูให้ดีนะหลอดเหมือนกัน <laughs> ให้ดูรหัส A38 นะคะ อันนี้ครูใส่ไม่เยอะ เพราะว่าเน้นสีเทาอ่อน ประมาณนี้พอ สีน้ำเงิน A41 ค่ะ ตรงนี้ A41 ถ้าเต็มหลอดของ A21 เราจะใส่ประมาณข้อนิ้วหนึ่ง แต่นี้ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ นิดเดียว แค่ทำให้มันเป็นสีประกายฟ้า ประกายเขียวๆ ฟ้าค่ะ ครูฤทธิ์มีเทคนิคอย่างหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนคือ เวลาย้อมผมเนี่ย ที่สำคัญมากเลยคือ คุณต้องใช้ครีมที่เยอะมากๆค่ะ เหมือนประมาณว่าเอาให้แบบชุ่มเลยนะ อย่าไปเสียดาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ชุ่มแบบผมไม่แฉะทั่วหัว คุณจะย้อมไม่เสมอกันค่ะ มันจะไม่เสมอกัน สีมันจะไม่เสมอกัน ดังนั้นเนี่ย ให้เรา ใส่เต็มๆเลย ใส่แบบ ไม่ต้อง ห่วงเลยอะใส่เยอะเลย อย่างครูฤทธิ์เนี่ย อันเนี้ย กล่องเนี้ย60 มิลลิลิตรนะคะ60 มิลลิลิตรเนี่ย แล้วมาใส่อันนี้ครึ่งนึง บวกกับครึ่งนึง30 ก็เป็น 90 มิลลิลิตร ถ้าใครผมยาวแบบครูอลิซค่ะ ใช้ประมาณ 90 มิลลิลิตรกำลังดีนะคะ เพราะ 60อะน้อยไป เดี๋ยวจะไม่พอ เดี๋ยวจะไม่ทั่วหัว แต่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ volume ของผมแต่ละคนด้วย ถ้าใครเป็นคนที่ผมหนามากๆเนี่ย อาจจะต้องใช้หลอดครึ่งเลย อันนี้หลอดครึ่งนะคะ แล้วก็สี 38 อีกครึ่งหลอดก็ได้ แล้วก็เติมสีน้ำเงินอีกประมาณนิ้วนึงเลย อย่างนี้เลย โอเค ใส่น้ำยา น้ำยานี้ค่ะ น้ำยาใช้กับครีมย้อมผมนี่แหละ ใส่หมดเลยตรงนี้ เหลือครึ่งหนึ่งอ๋อ อันนี้เขามีปิดด้วย เวลาย้อมผมนะคะ ขย้ำแบบเหมือนขยุมขย้ำขย้ำอะค่ะ ขยุมหัวแบบลงไปเลยอะ แต่ถ้าใครแบบว่ามีเวลาหน่อยอะมีเพื่อนช่วยอย่างเงี้ย ก็เอาหวีเนี่ยค่อยๆแปรงทีละชั้นทีละชั้นก็ได้ค่ะ แต่ครูอลิซเนี่ย แบบละเลงทั่วหัวเลยอะ <laughs> แล้วก็แหวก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 ละเลงให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็แบบคือเวลาเราน้อยไง แล้วมันแต่มันเสมอนะ ยังไงก็เสมอค่ะ คราวนี้ก็คน คนนี่เดี๋ยวครูอลิซไปเร็วๆเลย มันจะคนยากนิดนึงนะครีมมันจะค่อนข้างแบบ ฟูๆ คนยากนิดนึง แต่ต้องคนให้ทั่วค่ะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังแยกชั้นอยู่เลย คนเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าใครใช้2หลอดอะเกือบๆ2หลอดอะผมยาวเยอะๆอะค่ะผมวุ้นเยอะๆต้องใช้ใหญ่กว่านี้นะคะตัวผสมอะเพราะว่าเนี้ยมันจะพอสำหรับหลอดเดียวอะอันเนี้ยมันเล็กอยู่ ลืมบอกว่า ตัวเนี้ยค่ะ เนี่ย ประมาณหลอดละ65บาทเอง ถูกมากเลยหลอดละ65เองค่ะ จะบอกว่าย้อมดีมากดีกว่าของ แบบยี่ห้อดังๆที่ 200-300อีกอะ แต่เนี้ยไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคุณต้องไปซื้อที่ ร้านที่เขาแบบ ขายยา เหมือนครีมย้อมผมโดยเฉพาะอะค่ะแบบขายแชมพูขายแต่แบบ ผลิตภัณฑ์สำหรับผมโดยเฉพาะอะ ครูดิก็ซื้อแถวๆ ตรงสะพานควายก็มีอยู่ร้านนึงแต่นี้พอดีเพื่อนครูดิซื้อมาให้ <laughs> เป็นทางผ่านกลับบ้านเขาพอดีค่ะ หนีไม่ครีมก็คนละค่ะคนหนีเลย เทคนิคอย่าลืมนะคะก็คือว่า เราต้องใช้ครีมเยอะ เยอะๆเลยให้แบบ ผมนี่แบบเขาเรียกเปียกๆเลยอะค่ะไม่ต้องห่วงครีมนะเพราะครีมไม่แพงเลย ใส่เยอะๆเลยค่ะ ผมจะเขาเรียกว่าไงนะ จะเสมอไม่เสมอเนี่ยอยู่ที่ปริมาณเนี่ยแหละค่ะ ถ้าชุ่มทั่วทั้งหัวยังไงก็เสมอ โอเค เดี๋ยวครูฤทธิ์ย้อมเลยนะคะทุกคนก็เอาไปละเลงที่หัว ตามสไตล์ แต่ละคนเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ